ทดลองเปิดตอนนี้เวลา 18:05 น.นะครับ วันที่ 14 ธันวาคม 2022 มาดูกันว่า จะอยู่ได้นานแค่ไหนไฟหน้ารถจักรยานนะครับ อัปเดต 19:05 น. 1 ชั่วโมงผ่านไปครับไฟยังส่องสว่างในเรทเดิมนะครับตอนนี้ ใช้ไฟ ระดับแรกนะครับไม่ได้เบาไฟกับกระพริบนะครับมันปรับได้3ระดับ อันนี้ระดับอันแรกแรกเริ่มเลยนะครับผมอีก1ชั่วโมงมาเจอกันครับ สองทุ่ม 12 นาที ประมาณ2ชั่วโมงอีก7นาทีนะครับผมไฟก็ยังติดอยู่แต่ว่า ดูแล้วเหมือนไฟเริ่มอ่อนแรงลงนะครับ นี่ชาร์จเต็มเลยนะ แต่2ชั่วโมงก็ ถือว่า อยู่ได้นานนะ ถ้าปั่นจักรยานไม่มีใครปั่นจักรยานตอนดึกนานๆหรอกครับผมว่าเดี๋ยวมา ผมจะย้ายสถานที่ไปจอดที่อื่น โดยที่ จะย้ายมันโดยที่ไม่ต้องปิด ไฟจะไปติดหน้าจักรยานเดี๋ยวพอไปถึงจุดหมายครบ3ชั่วโมงเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง นะครับ สามทุ่ม 5 นาทีนะครับไฟยังติดอยู่แต่ว่าเบาลงเยอะเลยนะฮะ ก็3ชั่วโมงผ่านไปครับผม สามทุ่ม 26 นาที กลับแล้วนะครับอันนี้ผมขับมาด้วยการใช้ไฟกระพริบนะครับ ก็ยังทำงานได้ดีนะครับไฟยังมีอยู่แต่ก็เบาบางลงเยอะนะครับก็ 6 โมงถึง3ชั่วโมงกว่าๆ3ชั่วโมงกว่าๆนะครับในการใช้งาน ครั้งแรกนะครับถือว่า ทน ไม่ใช่ทนสิ แบตอึดใช้ได้นะครับผม